โทรไปไม่ไม่มีคนรับเนี่ย ถามว่าโทรกี่ครั้งครับ ถามว่าโทรกี่ครั้งครับ ไม่ใช่ไม่มีคนรับเขาอาจจะติดสายอยู่ก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาในช่วงที่มีความเดือดร้อนทุกคนก็พยายามที่จะโทรเข้าไปเมื่อไม่มีการรับสายก็คิดว่าเขาไม่รับสายแต่มันอาจจะเป็นเรื่องของสายซ้อนนะครับซึ่งเขาก็มีการพูดในด้านในอยู่แล้วว่าโปรดรอสักครู่หนึ่งนะครับอันนี้ก็ผมคิดว่า อย่าว่าแต่ประกันสังคมเลยนะครับ ที่เป็น สื่อหรือที่เป็นศูนย์รวมของการที่จะเป็น call center นะฮะ ผมเชื่อว่าเป็นในลักษณะเดียวกันเพราะมันจะมีบางช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาที่ แน่นมากเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่สามารถโทรศัพท์เข้าไปแล้วรับเลยในทีเดียว สมมติเจ้ากระทรวงไปเนี่ยเดินทางไกล ในฐานะรัฐมนตรี แน่นอนครับเขาก็ต้อง ทาง ท่านปลัดหรือทางสปเขาก็ต้องจัด พื้นที่ first class ให้อยู่แล้วนะฮะ หรือถ้าหากว่าเป็นระดับ อธิบดีนะครับปลัดกระทรวงหรืออะไรพวกนี้ ก็ต้องชั้น business อยู่แล้วหรือนะครับหรือชั้นธุรกิจ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ ซึ่งการที่จะเอาเรื่อง หยุมหยิมพวกนี้เนี่ยนะฮะ มาโจมตีผ่านสื่อนะครับ ตัวผมเองก็ค่อนข้างเฉยๆนะฮะผมไม่ได้เดือดร้อนและผมก็ไม่ได้กังวลนะครับเพราะจริงเพราะในส่วนนี้เราสื่อเราสามารถที่จะอธิบายได้ ส่วนเรื่องบอร์ดที่จะเดินทางเราก็ต้องดูอีกว่า บอร์ดในแต่ละบอร์ดเนี่ย เขามีเลเวลนั่งในคลาสไหนหรือชั้นไหนได้ ผมถามเถอะนะครับว่า ด้วยหลักเกณฑ์ของประกันสังคมสามารถ หยิบเงิน ของประกันสังคมเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์มาเพื่อการบริหารจัดการเพื่อการประชาสัมพันธ์เขาให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับท่านเลขา ให้สิบเปอร์เซ็นต์แต่ขณะนี้ประกันสังคมเราใช้อยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเราใช้เต็มเพดานแล้วหรือยัง เพราะฉะนั้นคนที่จะออกมาพูด ก็ช่วยกรุณาดูหลักเกณฑ์ด้วยว่าหลักเกณฑ์เขาให้ไว้อย่างไรนะครับ ผมคิดว่าการที่ประกันสังคมเอามาใช้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็คิดว่าเราพยายามที่จะประหยัดงบประมาณให้กับผู้ประกันตน ทั้งสามมาตราทั้งสาม สาม สาม เก้าและสี่ศูนย์ส่วนผมขอพูดต่อเลยนะฮะในเรื่องของ การจัดทำปฏิทินนะครับที่บอกว่าสี่ร้อยกว่าล้านถามว่าสี่ร้อยกว่าล้านนี่กี่ปีครับ แปดปีนะครับ ไม่ใช่ปีเดียวสี่ร้อยกว่าล้านเพราะฉะนั้นการพูดอะไรที่เป็นการเหมารวมและตีขลุม นะครับก็ขอให้มีจรรยาบรรณในการพูด นะครับ การที่พวกคุณจะพูดและตีจั่วหัวขึ้นมาว่าสี่ร้อยกว่าล้านแต่ไม่ได้ดูและไม่ได้ คลี่ในข้างในว่าสี่ร้อยกว่าล้านนั้นกี่ปี แต่การนำงบประมาณแปดปีมารวมแล้วเขียนคำว่าสี่ร้อยกว่าล้าน คือผมคิดว่าผู้พูดเขาเจตนาไม่ดี นะครับเพราะฉะนั้นตัวผมเองยังไม่เคยออกมาตอบโต้ แต่วันนี้ก็ถือว่า ได้จังหวะที่มาประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดสงขลาก็บ้านผมนี่แหละครับ ผมก็ถือโอกาสว่า ไหนๆก็มาแล้วก็ขอพูด ให้กับ สื่อมวลชนพี่ๆน้องๆนะครับ และให้กับผู้ประกันตน ทั้งประเทศได้ทราบว่า ประกันสังคมเรา มีมาตรการในการใช้งบประมาณอย่างประหยัดเพราะฉะนั้นคนที่ออกมาให้ข่าวก็กรุณาไป ทบทวนตัวเองด้วยนะครับว่าสิ่งที่พูดออกมาเนี่ย มีข้อเท็จจริงขนาดไหน นะครับซึ่งตัวผมเองไม่มีปัญหาครับท่านจะมาพบผมที่กระทรวงก็ได้หรือท่านจะไปตั้งกระทู้ถามในสภาผมก็พร้อมที่จะไปตอบนะครับหรือถ้าสุดท้าย ท่านจะไป อภิปรายไม่ไว้วางใจผมผมก็ยินดีที่จะตอบคำถามทุกคำถามเพราะผมมั่นใจนะครับว่า กระทรวงแรงงานและโดยเฉพาะประกันสังคมเรามีความโปร่งใสครับครับขอบคุณครับ
ลองฟังเขาชี้แจงแล้วเป็นยังไงเมื่อวานนี้
เอาเรื่องล่าสุดที่บอร์ดที่สำนักงานประกันสังคมชี้แจงถูกไหมคะ
ห้าหกข้อนั่นแหละ
โอเคก็คือไม่ต้องไม่ต้องชี้แจงก็ได้นะคะอันนี้เนี่ยไม่ได้ไม่อาจจะไม่ได้เรียกว่าการชี้แจงด้วยซ้ำ
ครับ
นะคะก็คือถ้าสรุปทั้งหมดห้าหกข้อที่อ่านกันไปแล้วยาวๆเนี่ยสรุปได้เป็นข้อเดียวเลยก็คือว่าทุกอย่างทำถูกต้องตามระเบียบและมีกฎหมายรองรับ
อืม ใช่
ซึ่งแน่นอนค่ะเวลาหน่วยงานราชการเนี่ยเขาจะไม่ทำอะไรนะคะเวลาเขาจะไม่ทำอะไรเนี่ยเขาจะบอกว่าไม่มีกฎหมายรองรับไม่ใช่อำนาจหน้าที่แต่เวลาเขาอยากจะทำอะไรนะคะเขาจะบอกว่ามีระเบียบมีกฎหมายรองรับในหลายๆโครงการที่มีการส่อทุจริตนะคะหรือว่าในหลายๆโครงการที่สตงต้องเข้าไปตรวจเนี่ยหรือว่าในหลายๆโครงการที่มันเอื้อผลประโยชน์ให้พวกพวกพ้องแล้วก็มีการฮั้วประมูลเนี่ยคือมันทำตามระเบียบทุกอย่างเลยนะคะ
อืม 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 อืม
ถ้าเวลาเราดูหน้าเอกสารหรือว่าเราเอาเอ่อ ที โอ อาร์ หรือต่างๆมากางเนี่ยคือเราแทบจะจับอะไรไม่ได้เลยแต่ความคุ้มค่าของการใช้เงินไปว่าคุณใช้เงินไปได้อย่างคุ้มค่าแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดหรือไม่อันนั้นแหละคือสิ่งที่เรียกว่ามันต้องเปิดเผยข้อมูลทุกอย่างออกมาแล้วให้ผู้ประกันตนหรือคนที่จ่ายเงินเนี่ยเขาเป็นคนตัดสินเองว่า
อืม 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 อืม
เขาโอเคไหมกับการที่คุณเอาเงินเขาไปใช้แบบนี้ค่ะ
อืมอืม
เพราะว่านี่คือกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะคะตอนนี้เนี่ยมีมูลค่าสูงถึงสองเอ่อสองจุดประมาณ
ครับ
สองจุดหก ล้านล้านแล้ว
อืม
นะคะคือเงินเงินมันเยอะมาก
อืม
และขอย้อนกลับไปนิดนึงที่บอกว่าเอ่อเงินเนี่ยตอนนี้เอามาเป็นค่าดำเนินการเพียง สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะเวลาเราพูดว่าร้อยละสามหรือ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันดูเหมือนเป็นตัวเลขน้อยๆถูกไหมคะ
อืม
แต่ไอ้ต้องบอกอย่างนี้ค่ะผู้ประกันตนทุกคนทุกท่านอันนี้ท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าสำนักงานประกันสังคมเนี่ยสามารถเอาเงินนะคะที่ท่านสมทบเนี่ยทุกปีทุกปีเนี่ย
อืม
ซึ่งมันจะตกอยู่ประมาณปีละ สองจุดหก แสนล้านนะคะ
อืม
เขาสามารถดึงตรงนี้เนี่ยมาใช้เป็นงบบริหารสำนักงานได้
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าบอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดูน้อยแต่ถ้าตีเป็นตัวเลขก็คือประมาณ สองหมื่นหกพัน ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเขาบอกว่าโอ้ฉันเนี่ยใช้ไม่หมดนะฉันใช้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ฉันใช้อยู่แค่
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพันล้านเท่านั้น
หกเจ็ดพันล้าน อืม
คือ สามเปอร์เซ็นต์ ตีเป็นตัวเลขออกมาก็คือว่า สี่พัน ถึง หกพัน ถึง เจ็ดพัน ล้าน
อืม
มันดูน้อยไหมคะ
อืม
คือพอเป็นตีเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยมันไม่น้อยนะ
อืม
แล้วทุกคนคิดดูว่า ไอ้งบประมาณ สี่พัน ถึง หกพัน ล้านเนี่ยบางทีเนี่ยมันมันมากกว่างบประมาณบางกรมอีกนะคะ
อืม
แล้วไอ้แคป สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถดึงมาใช้ได้ สองหมื่นหกพัน ล้านเนี่ย
อืม
มันมากกว่างบประมาณของกระทรวงทั้งกระทรวงที่ดูแลคนทั้งประเทศอีกนะคะ
อืม
เวลาที่เวลาที่บริษัทต่างๆเนี่ยเวลาเขาบริหารแล้วงบ ไอ ที มันเพิ่มอ่ะแปลว่างบบุคลากรเขาต้องลดลงถูกไหมคะ
อืม อืม
ถ้าเราเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้เนี่ยแปลว่าเราต้องใช้แรงคนแรงงานคนลดลงถูกไหมคะ
ใช่ฮะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสำนักงานประกันสังคมคืองบ ไอ ที เนี่ยพุ่งกระฉูดส่วนงบบุคลากรก็เพิ่มตามไปด้วย
อืม
คือมันเป็นไปได้ยังไงที่คุณเอาเทคโนโลยีเข้ามาจับเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้แต่ว่างบบุคลากรคุณก็เพิ่มด้วย
อืม อืม
แล้วงบมันก็เลยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีขึ้นมาเป็น
อืม
หกพัน ล้านบาทแล้วคุณจะบอกว่าคุณใช้แค่
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แบบนี้เนี่ยมันแปลว่าโอ้โหถ้าคุณใช้เต็มแคปเลย
อืม
สองหมื่นหกพัน ล้าน ก็คุณก็บอกว่าตามระเบียบแบบนี้เหรอมันแล้วมันแล้วมันถูกต้องแล้วมันคุ้มค่าที่สุดสำหรับผู้ประกันตนไหม
อืม
เงินเจ็ดร้อยห้าสิบอะสำหรับบางคนเนี่ยมันเอาไปกินมื้อดีๆได้เลยหนึ่งมื้อหรืออาจจะเป็นมื้อที่เป็นรางวัลชีวิตของเขาแต่ว่าตั๋ว first class ของท่านอะอาจจะเป็นแค่เศษเงินเศษตังของท่านที่ท่านจะหยิบใช้จ่ายเมื่อไหร่ก็ได้
คุณรักชนกศรีนอกก็ไปเปิดให้สัมภาษณ์เรื่องนี้หลังจากที่รัฐมนตรีแรงงานพูดโดยระบุ ย้อนถามไปถึงเจตนาหรือความตั้งใจจะทำให้งบประมาณประกันสังคมตรวจสอบได้เพื่อใช้มีประสิทธิภาพคุ้มค่าสำหรับผู้ประกันตน ที่คุณพิพัฒน์บอกมีเจตนาไม่ดี มันเจตนาไม่ดีตรงไหน คนที่มีทัศนคติแบบไหนเหรอถึงมองว่า
การทำให้สำนักงานโปร่งใสคือเจตนาไม่ดี
แล้วบอกด้วยเลยอาการใช้งบประมาณหลายอย่างที่ตรวจสอบอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในยุคของท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์หรอกนะท่านรัฐมนตรีไม่ต้องร้อนรนมากก็ได้
มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต
อ่านี่กำลังตั้งคำถามตั้งอดีตจนถึงปัจจุบัน ประเด็นที่คุณพิพัฒน์ใช้เขามาตรวจสอบเรื่องหยุมหยิม
คิดว่าหยุมหยิมหรือไม่เนี่ยต้องไปถามผู้ประกันตนค่ะ
คนที่เขาส่งเงินทุกเดือนเข้าประกันสังคม กี่คนเหรอ ส่งกี่เดือนกี่คนถึงจะได้ตั๋ว first class หนึ่งใบ
ท่านอาจจะมีทรัพย์สินมหาศาลก็เลยท่านไม่เข้าใจคนหาเช้ากินค่ำ
นี่ที่เขาต้องส่ง
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทที่เขาต้องส่งเนี่ยเขาต้องทำงานสองวันกว่าถึงจะได้ประกันสังคมหนึ่งเดือน
แล้วเธอก็ตั้งคำถามรักชนกศรีนอกเนี่ยบอกว่าถามกลับข้อที่หนึ่ง เมื่อประชาชนสนใจงบประมาณในการบริหารประกันสังคม ในอนาคตจะเปิดข้อมูลให้ประชาชนตรวจสอบข้อมูลเหล่านี้ได้ไหมให้เขาดูเองเขาตัดสินใจเองในทำนองว่าให้เขาดูเองว่ามันหยุมหยิมไหม
เออว่าเงินที่เขาส่งไปมันคุ้มไหมมันเหมาะไหม
ข้อที่สอง
อยากจะถามท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์ทราบมาว่ากระทรวงแรงงานกำลังจะยื่นกฎหมายเข้ามาตอนนี้จ่อรอครม.อยู่เป็นการแก้ร่างประกันสังคมมีเนื้อหาคือยกเลิกการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม
อืม อ้าวกำลังจะเสนอเนี่ยจริงไหม
อยากจะถามว่าท่านมีความเห็นอย่างไรท่านเอาด้วยหรือไม่กับการยกเลิกการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม
ตั้งใจที่อยากที่จะทำให้งบประมาณของสำนักงานประกันสังคมเนี่ยมันโปร่งใสตรวจสอบได้ถูกใช้ไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็คุ้มค่าสูงสุดสำหรับผู้ประกันตนเนี่ยมันเป็นเจตนาที่ไม่ดีตรงไหนนะคะแล้วดิฉันก็ต้องขอถามกลับไปว่าคนที่มีทัศนคติแบบไหนถึงมองว่าการทำให้สำนักงานโปร่งใสเนี่ยมันเป็นเจตนาที่ไม่ดีที่ท่านบอกว่า ที่พูดเนี่ยมันเป็นเรื่องหยุมหยิมคือ หยุมหยิมหรือไม่หยุมหยิมเนี่ยดิฉันคิดว่าต้องถามผู้ประกันตนที่เขาเป็นคนส่งเงินดิฉันคิดว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ยไม่เข้าใจหัวอกของผู้ใช้แรงงานไม่ไม่เข้าใจหัวอกของคนหาเช้ากินค่ำจริงๆคือเงินเจ็ดร้อยห้าสิบอะสำหรับบางคนเนี่ยมันเอาไปกินมื้อดีๆได้เลยหนึ่งมื้อหรืออาจจะเป็นมื้อที่เป็นรางวัลชีวิตของเขาแต่ว่าตั๋ว first class ของท่านอะอาจจะเป็นแค่เศษเงินเศษตังของท่านที่ท่านจะหยิบใช้จ่ายเมื่อไหร่ก็ได้ ดังนั้นดิฉันสิ่งที่ดิฉันอยากให้ท่านมีคือ empathy เวลาท่านให้สัมภาษณ์อะอย่างน้อยที่สุดนะท่านควรที่จะบอกว่า เออในการใช้งบประมาณที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความไม่โปร่งใสอยู่ก็จริงแต่ว่าต่อไปนี้ในสมัยของท่านท่านจะทำให้มันโปร่งใสมากขึ้นตรวจสอบได้มากขึ้นท่านจะทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรก็ว่าไปคือมันไม่ได้เกิดขึ้นในยุคของท่านรัฐมนตรีดังนั้นท่านรัฐมนตรีไม่ต้องร้อนรนมากก็ได้
อ่ะ
ดิฉันทราบมาว่า กระทรวงแรงงานเนี่ยมีการยื่นกฎหมายเข้ามาตอนนี้เนี่ยจ่อรอมติครม.อยู่เป็นการแก้ แก้ร่างประกันสังคมเนี่ยและมีเนื้อหาในการยกเลิกการเลือกตั้ง บอร์ดประกันสังคม ดิฉันขอถามท่านรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานว่าท่านมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ท่านเอาด้วยไหมกับการยกเลิกการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมและในฐานะที่ท่านมีอำนาจเต็มท่านจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไร
อ่ะท่านผู้ชม ไอ้รักชนกใช้คำ empathy คุ้นคุ้นไหม
ค่ะ
อ๋อ ตอนที่ Miss Universe Thailand ไปประกวดปีล่าสุด Miss Universe เนี่ย
น้องโอปอ
ที่เธอตอบคำถามใช่ไหมเพราะว่า
ค่ะผู้นำที่ดีควรจะต้องมีอะไรคำถามเธอบอกว่าผู้นำที่ดีควรจะต้องมี empathy เข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจผู้อื่น
empathy แปลว่าอะไรนะ
เข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจผู้อื่นค่ะ
หลายกรณีที่คุณไอซ์รัชนกนะคะสสของพรรคประชาชนออกมาโพสต์ข้อความเรื่องของงบประมาณนะที่ทางของประกันสังคมเนี่ยมีการไปดูงานต่างประเทศมีการจัดทำปฏิทินต่างๆแล้วปรากฏว่าล่าสุดนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานออกมาซัดกลับบอกว่าการกระทำแบบนี้จริงๆควรจะไปตั้งกระทู้ซักฟอกในสภาดีกว่ามาโพสต์ทางโซเชียลแบบนี้ค่ะคุณพิพัฒน์รัชกิจประการระบุนะคะเรื่องของการที่คุณไอซ์รัชนกเนี่ยตั้งข้อสังเกตเรื่องของงบประมาณฟุ่มเฟือยทั้งเรื่องของการไปดูงานต่างประเทศการจัดทำปฏิทินสี่ร้อยล้านบาทบอกว่ากระทรวงเนี่ยมีหลักปฏิบัติอยู่แล้วผู้บริหารระดับไหนจะนั่งชั้นไหนซึ่งก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ทำกันตามปกติการเอาเรื่องหยุ่มหยิมพวกนี้มาโจมตีผ่านสื่อรู้สึกเฉยๆไม่ได้เดือดร้อนหรือกังวลเพราะสามารถอธิบายได้ค่ะ
ผมคิดว่า เป็นเรื่องที่ ถือปฏิบัติกันเป็นปกติ สมมติเจ้ากระทรวงไปเนี่ยเดินทางไกล ในฐานะรัฐมนตรี แน่นอนครับเขาก็ต้อง ทาง ท่านปลัดหรือทางสปเขาก็ต้องจัด พื้นที่ first class ให้อยู่แล้วนะฮะ หรือถ้าหากว่าเป็นระดับ อธิบดีนะครับปลัดกระทรวงหรืออะไรพวกนี้ ก็ต้องชั้น business อยู่แล้วหรือนะครับหรือชั้นธุรกิจ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ ซึ่งการที่จะเอาเรื่อง หยุมหยิมพวกนี้เนี่ยนะฮะ มาโจมตีผ่านสื่อนะครับ ตัวผมเองก็ค่อนข้างเฉยๆนะฮะผมไม่ได้เดือดร้อนและผมก็ไม่ได้กังวลนะครับเพราะจริงเพราะในส่วนนี้เราสามารถเราสามารถที่จะอธิบายได้
ส่วนที่ผู้ประกันตนกังวลกันนะคะว่าการบริหารงบประมาณของประกันสังคมเนี่ยเป็นงบก้อนใหญ่คุณพิพัฒน์บอกว่าด้วยหลักเกณฑ์ของประกันสังคมสามารถหยิบเงินของประกันสังคมมาบริหารจัดการเพื่อการประชาสัมพันธ์ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ขณะนี้ใช้เพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นคนที่ออกมาพูดเนี่ยต้องดูหลักเกณฑ์ด้วยว่าใช้อย่างไร การที่นำมาใช้ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดว่าสามารถประหยัดงบประมาณได้ ผู้ประกันตนทั้งมาตรา สาม มาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบ ด้วย ส่วนเรื่องของปฏิทิน สี่ร้อย ล้านบาทคุณพิพัฒน์บอกว่าเป็นงบที่ใช้
อืม
แปด ปีไม่ใช่ปีเดียว อย่าพูดเหมารวมเอาแต่จริงๆคุณไอซ์ก็ยกรายปีให้ดูนะว่า
อืม
มันเป็นหลัก สิบ ล้าน
ครับ
คุณพิพัฒน์บอกว่าอย่าตีขลุมขอให้มีจรรยาบรรณในการพูด เชื่อว่าเจตนาไม่ดี ส่วนตัวเนี่ยไม่เคยออกมาตอบโต้ แต่วันนี้ได้จังหวะประชุมครม.สัญจร จึงขอโอกาสพูดให้กับสื่อมวลชน และผู้ประกันตนรับทราบว่ามาตรฐานของประกันสังคมเนี่ยใช้งบอย่างประหยัดอยู่แล้ว ขอให้สบายใจได้ว่าประกันสังคมทำทุกสิ่งโปร่งใส ที่สำคัญเนี่ยบอร์ดก็ไม่มีใครเลือกหรือสรรหามาแต่มาจากการเลือกตั้งดังนั้นคนให้ข่าวกรุณาทบทวนว่าสิ่งที่ตัวเองพูดมีข้อเท็จจริงอย่างไร ไม่มีปัญหาอะไรจะมาพบที่กระทรวงก็ได้ หรือจะทวงถามในสภาก็พร้อมจะตอบเหมือนกัน ยินดีเพราะยืนยันว่าโปร่งใสค่ะ
อย่างในแอปส้ม เขามีการโพสต์ขาย เป็นการโพสต์ขายปฏิทินแบบแขวนของประกันสังคมปีหกแปดนี่โพสต์อย่างนี้เลย บางโพสต์บอกว่ามือหนึ่งเลยนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท บางโพสต์เหลือเจ็ดสิบเก้าบาทถ้าสั่งเยอะเหลือห้าสิบสามบาทไอ้มาอีกรอบแล้วตูน
ค่ะ
ซัดแหลกเลยซัดกลับไปที่ปลัดกระทรวงแรงงานเพิ่งโพสต์เมื่อสักครู่นี้เองก็ยังถามต้องการให้ปลัดเนี่ยบอกมาให้ได้เลยอะให้เปิดรายชื่อให้หมดเลยตูนไอ้ที่บินไปดูงานกันนะใครนั่ง first class บ้าง ถ้าปลัดพร้อมแล้วอยากจะชี้แจงจริงๆนี่ข้อหนึ่งเลยเห็นปะ ในเมื่อปลัดแรงงานสั่งสำนักงานประกันสังคมชี้แจงก็ขอเรียกร้องให้เปิดเผยรายชื่อผู้ร่วมทริปว่ามีใครร่วมทริปดูงานบ้างแต่ละคนบินชั้นไหนบ้างกำหนดการดูงานเป็นอย่างไรบ้างแล้วสุดท้ายที่ไปต่างประเทศกันมาได้องค์ความรู้อะไรกลับมาบ้างแล้วเอามาปรับปรุงองค์กรได้อย่างไรบ้าง ถามเยอะจังเลยไอ้ <laughs> เดี๋ยวรอดูว่าปลัดจะชี้แจงยังไงจริงๆไอ้ก็โพสต์เยอะเลยนะครับพูดถึงเรื่องของการใช้งบประมาณคือปลัดเนี่ยชี้แจงว่างบในการใช้จ่ายมันก็ส่วนงบการใช้จ่ายมันจะไม่กระทบกับผู้ประกันตน
ค่ะ
คุณไอซ์ก็เอามาเป็นข้อสองเลยว่าการใช้งบประมาณเหล่านี้ ไม่กระทบนั้นกับผู้ประกันตนนั้นไม่เป็นความจริงแล้วก็ไล่เรียงไปเลยว่ามันส่งผลกระทบยังไงแล้วก็มีหลายข้อเลยแล้วก็พูดไปถึงเรื่องปฏิทินด้วย อ้าวไหนๆก็ไหนๆเอาปฏิทินสักนิดนึงก่อนคุณผู้ชม คืออย่างนี้ ในโพสต์ต้นเรื่องของคุณไอซ์เนี่ยพูดถึงงบของประกันสังคมในการทำปฏิทินเนี่ย แจกแจงมาเลยว่าแปดปี ประกันสังคมใช้งบในการทำปฏิทินแจก สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท
แปด ปี สี่ร้อยห้าสิบ ล้าน แปด ห้า สี่สิบ ปีละ ห้าสิบ ล้าน
โดยประมาณนะแต่ทีเนี้ยในข้อมูลของคุณไอซ์ที่แจงมาตอนแรกเนี่ยเขาจะแจงตั้งแต่ปีห้าเก้าปีห้าเก้าเนี่ยสูงสุดถึงเจ็ดสิบห้าล้านเลยนะ
ค่ะ
เจ็ดสิบห้าล้านเก้าแสนนะ
ค่ะ
ปีหกสิบก็เถิบขึ้นไปเป็นเจ็ดสิบหกล้าน
อื
ในการทำปฏิปฏิทินแจก ซึ่งตั้งข้อสังเกตอีกว่า บางปีก็ใช้วิธีพิเศษคือจ้างผ่านหน่วยงานรัฐเลยไม่เป็น e-bidding
อืม
บางปีก็เป็น e-bidding
ค่ะ
บางปีก็จ้างพิเศษมันเกิดอะไรกันขึ้น
อืม
เอาเป็นว่าที่คุณไอซ์ให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะก็บอกว่าไอซ์เนี่ยเคยทำปฏิทินมาก่อน ไอซ์บอกเลยบอกว่า ปกติปฏิทินเนี่ยราคามันจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด บาทต่ออัน อันนี้คือไอซ์สั่งแค่ สองถึงสามหมื่น ฉบับนะ
ค่ะ
แล้วประกันสังคมสั่งเป็นล้านฉบับอะ ทำไมมันใช้งบสูงขนาดนั้น แล้วก็ตั้งคำถามว่าทำไมบางปีอย่างที่บอกเป็น e-bidding บางปีก็พิเศษ มันใช้เงื่อนไขอะไรมาจัดการตรงนี้อันไหนลองฟังเสียงไอซ์หน่อย
เรื่องของปฏิทินเนาะใช้ไป แปด ปีเนี่ยประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้าน แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการจัดซื้อจัดจ้างแบบเฉพาะเจาะจง
อย่างปฏิทินก็เอาไปขายเหมือนกัน
จริงๆ คือปฏิทินเนี่ยมันมีสิ่งที่น่าสงสัยมากกว่านั้นเนาะอย่างตัวเราเนี่ยเราเคยทำปฏิทินแจกเนาะในรูปแบบที่ประกันสังคมทำเนี่ยคือถ้าคุณทำแค่สักประมาณ สองหมื่น สามหมื่น ฉบับอะมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า บาทประมาณเนี้ยสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แต่ว่าอันเนี้ยคุณทำหนึ่งล้านฉบับแต่ว่าคุณได้ราคา สิบสี่ บาท คือมันต้องตั้งคำถามแล้วว่าคุณผลิตขนาด หนึ่ง ล้านฉบับอะราคามันจะต้องลงไปต่ำกว่านี้ไหม คุณต้องได้ราคาที่มันถูกกว่านี้ไหม เพราะว่าจะซื้อจัดจ้างแบบไม่ต้องแข่งขันราคาไง เราเลยอาจจะได้ของที่มันไม่ได้คุ้มค่าที่สุด
ทีนี้คุณผู้ชมครับอย่างที่นักข่าวถามคุณไอซ์สืบเนื่องจากหลังจากคุณไอซ์เปิดประเด็นนี้คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเรื่องปฏิทินกันเยอะ
อืม
แล้วก็ไปจับผิดเราก็เลยลองเสิร์ชดูอย่างในแอปส้ม เขามีการโพสต์ขาย เป็นการโพสต์ขายปฏิทินแบบแขวนของประกันสังคมปีหกแปดนี่โพสต์อย่างนี้เลย บางโพสต์บอกว่ามือหนึ่งเลยนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท บางโพสต์เหลือเจ็ดสิบเก้าบาทถ้าสั่งเยอะเหลือห้าสิบสามบาท บางโพสต์เนี่ยรับสั่งไม่อั้นเฮ้ย
ไม่อั้นเลยเหรอคะ
รับ ผมสองม้วนแปดสิบ สามม้วนหนึ่งร้อยยี่สิบส่งฟรี
อา
อย่างเงี้ยอันนี้แบบแขวนนะแล้วก็รับสั่งแบบแบบตั้งโต๊ะก็มีขาย อันละเก้าสิบห้าบาทส่งฟรีเหมือนกัน นี่ฮะอย่างนี้เป็นต้นแล้วพอดูย้อนกลับไปเฮ้ยมันไม่ใช่เฉพาะของปีหกแปดนะของปีหกเจ็ดของปีหกหกก็โพสต์ขายเหมือนกัน
ท่าน ท่านผู้ชมเคยได้ไหมคะ
เคยได้รับแจกไหมใช่ไหม
เออ ท่านผู้ชมเคยได้รับแจกไหมคะ ปฏิทินประกันสังคม
พี่ฮงบอกพี่ฮงบอกไม่เคยเหรอ
<laughs> พี่ฮงรีบบอกว่าไม่เคย พี่ฮงไปติดต่อประกันสังคมบ้างหรือเปล่า
เอ อ
เออ ไปไหมคะ ไม่ได้ไปไง เห็นไหม
เขาแจกที่ไหนต้องต้องต้องที่สำนักงาน
คือก็ไม่รู้แจกที่ไหน แต่อย่างน้อยถ้า ถ้าสมมติเราไปติดต่อสำนักงานประกันสังคมในช่วงที่มีการแจก
เราน่าจะได้การแจก
เราควรต้องได้ถูกไหม
อืม
ใช่ไหมคะ ท่านผู้ชมที่ไปติดต่อช่วงนั้นได้แจกบ้างไหมคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ได้รับบ้างไหม
แล้ว ทีนี้ อ่ะได้แจกไม่ได้แจก
ไม่เคยรู้เลยว่ามี ไม่เคยได้ ไม่เคยได้ ได้ค่ะ มีคนนึงบอกได้ค่ะอ่ะสองแล้วค่ะ
<laughs> อ่ามีคนได้เห็นไหม
มี ท่านผู้ชมได้อยู่
อ่าเห็นไหมเห็นไหม
เออ
แต่การที่แล้วเอามาขาย
นี่อันนี้น่าสนใจท่านผู้ชมบอกว่าได้ปฏิทินประกันสังคมจากที่ทำงานมาแจกอ๋อประกันสังคมเอาให้นายจ้างใช่ไหมคะแล้วนายจ้างส่งมอบต่อให้ให้ผู้ประกันตนใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ไม่รู้ว่ามีด้วยค่ะ
อืม
นี่ไงเมื่อก่อนมาแจกกันที่โรงงานแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีใช่มีได้จากที่ทำงานกันเยอะเลยค่ะพี่ไก่
โอ้เขาก็ได้กัน
เออก็มีทั้งที่ได้และไม่ได้
อืม
อืม
ทีนี้คือคุณผู้ชมครับ ทีมข่าวเราเนี่ยก็ไปดูมาแล้วก็ได้ข้อมูลมาเป็น ที โอ อาร์ ของปฏิทินของปี หกแปด เนาะก็ทีมงานลอง insert เนาะก็จะคล้ายๆกับภาพ insert ของทางแอปส้มนั่นแหละครับที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้ ด้านบนเนี่ยจะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์เนาะสามสิบแปดคูณห้าสิบสาม เซน
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นลักษณะกระดาษอาร์ตมันเคลือบสีสวยงามครับแต่ที่จะเป็นประเด็นก็คือด้านล่างซึ่งเป็นผู้ใบปิดผู้ใบปิดเนี่ยเป็น สิบเจ็ด เซนติเมตร สิบเจ็ดคูณสามสิบแปด นี่ทีมงานก็เลยเอามาให้ผมดูทาดาดานี่คือผู้ใบปิด
คือเขาแบบอยากให้เราดูกระดาษไงคะว่าเออคุณภาพอะไรยังไงตูนอะเคยเป็นมาคอมนะพี่ไก่
อืม
เคยทำใบปลิวอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
แล้วนี่ใบปลิวที่ร้านนี่หนูก็สั่งทำเองนะ
อ๋อที่ร้านเทียร่า
ทีอาร่า <laughs> รวมเลยดีสั่งทำเองคือพอจะรู้ว่ากระดาษนี้ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่ค่ะไม่ได้บางมาก
อ๋อเทียร่า เอาในความรู้สึกของผมผมรู้สึกว่าแบบ
รู้สึกว่าบางเหรอ
รู้สึกอะเออถ้าถ้าพอพอเราฟัง
มีบางกว่านี้
อ๋อเหรอ
อาร์ตด้านมีบางกว่านี้อันนี้ไม่ได้บางที่สุด
ตูน
เอาจริงๆจริงนี่ไม่ได้บางที่สุด
จริงเหรอ พี่หนุ่มพี่หนุ่มจับอ่ะพี่หนุ่ม
บางถ้าบาง
พี่หนุ่มจับเลย
บางกว่านี้คือจะแบบว่าแบบมันจะพลิ้วๆอ่ะ
พี่หนุ่มเขาก็บอกบางตูน
คือมันปฏิทินต้องหนาแค่ไหนคะปฏิทินต้องหนาแค่ไหนหรอ
ตูน
เฮ้ยพี่หนุ่มไปเอาปฏิทินช่องสามมาเทียบแล้ว
นี่ประกันสังคมอย่าว่าเรานะ
เฮ้ย พี่ไก่ถ้าปฏิทินเรากระดาษบางกว่า
บางกว่าเราเป็นเอกชนเดี๋ยวสิจะบางแค่ไหนก็ได้เหมือนนะกูเดี๋ยว
เออเอาให้รู้กันไปเลย
โอเคอันในฐานะของตูนซึ่งมีประสบการณ์ตูนบอกว่านี่ไม่บางอาตูนลองดูกระดาษของเราซะก่อน
เอาละ วิตื่นเต้นจังเลยอ่ะของเราดีกว่านะเออ
ผมไม่ได้พูดนะ
อ่ะหนากว่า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 แน่นอนหนากว่าแน่นอน
ตูน
แน่นอนแต่ก็คำเดิมเราเป็นเอกชนไง
ใช่คืออันเนี้ย
เฮ้ย เมื่อกี้ตื่นเต้นมากเลยอ่ะคือกลัว
ด้วยความเคารพ กลัว ของเราบางกว่าก็ไม่ผิดอ่ะ
ว่าของเราบางกว่า
ของเราจะบางแค่ไหนก็ได้แต่อันเนี้ยเอาประกันผมรักแล้วก็ชอบประกันสังคมแต่ว่าคือพอพอเทียบคืออย่างเนี้ยนะถ้าดูจาก ที โอ อาร์ เนี่ยใช้งบทั้งหมดห้าสิบห้าล้าน
กี่เล่มคะ
สามล้านปะขอดูหน่อยสามล้านปะทีมงานช่วยดูหน่อยทีมงานช่วยดูหน่อย
ห้าสิบห้าล้าน หาร
สามล้านเจ็ด
หารสามล้านเจ็ด สิบสี่บาทแปดสิบหกสตางค์
ก็ตรงกับที่คุณไอซ์บอกเมื่อกี้
ตีตีกลมๆสิบห้าบาท
อืม
สิบห้าบาทอืม ก็ไม่แพงอ่ะ ก็ไม่แพงนะ ใช่ไหม อะดูวัตถุประสงค์บ้างไหมคะใน ทีโอ
อืม
อาร์ เนี่ยเขียนหลักการและเหตุผลเอาไว้อย่างนี้นะคะตรงวัตถุประสงค์ท่านผู้ชมมีสามข้อ
ครับ
ตุนอ่านละกันเผื่อว่ามองไม่เห็นเนาะเขาบอกว่าเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับนายจ้างลูกจ้างผู้ประกันตนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียให้เกิดความรู้ความเข้าใจในสิทธิประโยชน์ของประกันสังคม
อืม
อ่ะลองเปิดดูค่ะเกิดความรู้ความเข้าใจในสิทธิประโยชน์ของประกันสังคมไหมคะปฏิทิน
มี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 บอก
นี่หน้าสุดท้ายเห็นไหม
นี่หน้าสุดท้ายมีหน้าสุดท้ายมี
มีบอกเลยได้เท่าไหร่ยังไงแล้วก็แต่ละหน้าแต่ละหน้าก็จะมีประชาสัมพันธ์ช่องทางการติดต่อ
ใช่ใช่มี คิว อาร์ code เห็นไหมเนี่ยก็จะมีบอกนะถ้าจะติดต่อประกันสังคมนะมีมี
อืม
ไลน์นี่ไงตูนมี
ค่ะ
ไลน์นะ
ใช่นี่เว็บไซต์
มีเว็บไซต์นะนี่
นี่ตรงนี้ยิ่งเยอะเลยค่ะ
อืม
อันนี้มีทุกช่องทางเลยพี่กายเห็นป้าสายด่วนมี Twitter TikTok ไอ จี ไลน์ YouTube Facebook มีหมดทุกอย่างเลย
อื
นะวัตถุประสงค์ข้อแรกก็คือเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้เข้าใจในสิทธิประโยชน์ของประกันสังคม
ม อืม
อ่าท่านผู้ชมลองพิจารณาดูค่ะว่า
อืม
ว่าตอบโจทย์ไหมข้อสองเพื่อส่งเสริมให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายจ้างลูกจ้างผู้ประกันตนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและประชาชนทั่วไปรับทราบภารกิจและความเคลื่อนไหวของสำนักงาน ก็น่าจะผ่านช่องทางต่างๆเหล่านั้นหรือเปล่าคะ
อ๋อ น่าจะใช่ครับรวมไปถึงหน้าสุดท้ายไงที่บอกว่าอาแต่ละแต่ละอันต้องทำอะไรกันบ้างยังไง
เออ อ่า
อ่าอย่างนี้นี่ไงช่องทางนี่ไงโอนแล้วมีโอนไปแล้วยังไงโอนโอนอะไรได้บ้าง
อ่า ธนาคารไหนได้บ้างอุ้ยก็เยอะนะ
อ่าธนาคารไหนได้บ้างอย่างเงี้ยนะเออ
แล้ววัตถุประสงค์สุดท้ายก็คือเพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญและทัศนคติที่ดีต่อระบบประกันสังคมอ่าเห็นไหม
อ๋ออืมทรงคุณค่าอนันต์อื
<laughs>
ม อืม
เอออ่านี่คือเรื่องปฏิทิน
ใช่ใช่ใช่ อืม
ปฏิทินอะไรนะคะไม่มีหวยทั้งตรงอาจจะเอาแต่หวยอย่างเดียว
อืม อ๋อของช่องสามมีหวยแต่เดี๋ยวทีมงานคือห้าสิบห้าล้านเนี่ยเขาจะทำทั้ง ทั้งที่เป็นแขวนและตั้งโต๊ะด้วยนะผมกำลังพยายามหาว่าแล้วพิมพ์ตั้งโต๊ะทั้งหมดเท่าไหร่ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องถูกลงไปอีกนะ
อืม
สองแสน อ๋อสี่แสน ตั้งโต๊ะสี่แสนแต่ว่าแต่ว่าแบบแขวนสามล้านเจ็ด
เอาใหม่ หูถูกลงไปกว่าสิบห้าบาทอีกค่ะ
อ๋อ
อืมถูกลงไปอีก
ก็แล้วแต่ถ้าใครมีประสบการณ์ก็บอกเล่ากันหน่อยเนาะ
อันนี้คือเรื่อง